กระทั่งเสื้อผ้านะครับผม เขาก็จะมาอยู่นะครับ เอาเสื้อผ้าไว้นานๆนะครับ จะมาทำรังตรงนี้นะครับ ขากางเกงนะครับ นี่ครับ มาอยู่ขากางเกง แล้วก็ตรงนี้ทำไปอยู่ทุกจุดเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะมากำจัดแตนกันนะครับผม นะทางกำลังทำรังเล็กๆนะครับ ไล่ไปแล้วนะครับทำเอารังเขาออกแล้วเขาก็ไม่ยอมหนีนะครับ จะมีวิธีจัดการยังไง ก็ต้องมาดูกันครับผม ใต้ชายคานี้ มาทำบ่อยแล้วครับ แล้วก็เอาออกบ่อยแล้ว ต้นยูคาโน่น ที่มันรังใหญ่ๆนะครับ ก็ใช้ไฟจุด ไม่ยอมหนีนะครับ ก็มาอยู่ที่อยู่อาศัยของคนอีกนะครับ แทนพวกนี้ก็มาดูกันนะครับผม ว่าจะใช้อะไรนะครับ นี่ครับผม ผมมีวิธีการนะครับ ใช้กาวดักหนูนะครับเพื่อนๆ ใช้กาวดักหนูมาใส่กับไม้นะครับ นี่นะครับ ที่เคยทำวันก่อนนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ แตนก็ไปไหนไม่ได้ก็จับตายเลยนะครับผม อุปกรณ์ป้องกันให้สวมหมวกสวมอะไรด้วยนะครับผม กาวดักหนูที่มันใช้ไม่หมดนะครับ ก็จะเหลืออยู่นะครับ ก็พอที่จะมาติดกับตัวแตนได้นะครับ นั้นใส่ไม้ไผ่อย่างนี้นะครับ ใช้ไม้ที่ไม่สูงก็ไม้ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ถ้าที่มันสูงก็จะเอายาวๆนะครับ แตนรังใหญ่ๆก็เอาอยู่นะครับ แตนจะบินกลูเข้ามา มันคิดว่าเป็นศัตรูของมัน ถ้าใครอยาก ใช้สเปรย์นะครับ สเปรย์ยากันยุงก็ได้นะครับผม แต่มันจะ สิ้นเปลือง งบของเรานะครับ กาวดักหนูนี่มันก็ไม่แพงนะครับผม แค่ ยี่สิบบาท ไปดูวิธีกันเลยครับผม ดูนะครับเพื่อนๆกำลังทำรังกัน ติดเลยนะครับ สามตัวนี้ สามตัวนี้แล้วก็ เจ้าที่อยู่กางเกงกางเกงนี่มี ก็สามตัวเหมือนกัน สี่ตัว กางเกงผมไม่ใช้แล้วนะครับ ถ้าก็บินออกมาอย่างนี้ก็ใช้ไม้ตีไปตีมานะครับเดี๋ยวก็โดนแม่ของเขา เรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะไปเอา ที่แม่เยอะๆตรงนี้นะครับ แม่เยอะ แต่รังเล็กนิดเดียวเพราะว่ามันมาจากที่อื่น มันก็จะจับ ไม้ของเรานะครับ จะจับไม้ของเรา เรียบร้อยเลยครับ มันจะบินเข้ามาจับไม้ มาต่อยไม้นะครับ ใช้กาวดักหนูได้ผลดีมากเลยครับ ไม่ ได้มาทำอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนก็ใช้ไฟ จุดมันก็อันตรายนะครับผม จุดตรงนี้นะครับ ใช้ไฟจุดใต้ชายคา ข้างในนี้นะครับ สังกะสีดำเลยครับรังใหญ่มาก พอจุดตรงนี้มันก็ไปอยู่ที่อื่นนะครับเพราะว่ามันไม่โดน มันแค่กลัว มันก็บินไปอยู่ที่อื่น ถ้าเราจะไปกำจัดที่คอกควายนะครับคอกควายก็มีนะครับ เพิ่งจะทำเหมือนกันครับ นี่มาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับรังแตน แม่ของเขา รังเล็กๆนะครับนี่ตัวหนึ่งนะครับเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ นี่เรียบร้อยนะครับสองตัว ก็กำจัดไปบ่อยนะครับ รังมาอยู่ใหม่ก็ผมก็จะกำจัดไปเรื่อยๆไม่ก็ทำรังใหญ่นะครับ วันนั้นก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็กำจัดไปแล้ว รังใหญ่มันอยู่กอไผ่นะครับทำไม่ถึง มันอยู่ ในกอไผ่นะครับทำไม่ได้ ว่าตัวไหนจะมาทำรังแถวนี้ก็จะกำจัดแบบนี้นะครับ ได้ผลดีมากเลยครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ นี่นะครับ ผมจะมากำจัด ที่มันอยู่ต้น ยูคานะครับผมเยอะมากรังใหญ่รังยาวด้วยนะครับ นี่นะครับ มัน มันจะต่อยควายนะถ้าควาย ถ้าควายมาอยู่แถวนี้ มันจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ บินกลูเข้ามาเลยครับ เมื่อกี้โดนโทรศัพท์ มันบินมาใส่ผมมันโดนโทรศัพท์นะครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ โอ้โหเยอะมากเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ เมื่อกี้โดนโทรศัพท์ โดนกล้องเลยครับมันบินมาใส่ผมตัวหนึ่ง รังมันยาวนะครับแม่มันก็เยอะด้วย นี่นะครับ มีอยู่ทุกต้นเลยนะครับ ถ้าใครจะเอาไปแกงอ่อมได้เลยนะครับนี่ รังใหม่ๆ เยอะนะครับ นี่นะครับ รังที่ใหญ่ที่สุดนะครับ รังทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับเป็นจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ